Sabbe sattā อันว่าสัตว์ทั้งหลาย ทุกชาติชั้นวรรณะ ทุกศาสนา ทุกภาษา ทั่วทั้งโลก ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนข่มเหงคะเนงร้าย ป้ายสีซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยอันตรายทั้งปวงเถิด Idaṃ no ñātīnaṃ hontu, sukhitā hontu ñātayo. ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมงานกันทั้งหลาย ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งพระราชาพระราชินี พระราชโอรส พระราชธิดา คณะรัฐบาล ทหาร ตำรวจ และสาธุชนทั้งหลาย ที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้ได้ส่วนบุญกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ มีพระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ นางพระธรณี พระเพลิงพระพาย พระแม่โพสพ พระแม่คงคา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่ได้รับความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับอนุโมทนา กุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญกันแล้วในวันนี้ จงทุกคนทุกตนเทอญ